ห่วงใยเรื่องการเปิดสัมปทาน ทั้งสองฝ่ายต้องไปทำการบ้านมาก่อน ทีนี้คำถามที่จะถามกันก็จะมาจากข้อสงสัยต่างๆในสังคม เช่น มีความจำเป็นเพียงใดในการเดินหน้าความมั่นคงทางพลังงาน ในการเดินหน้าความมั่นคงทางพลังงานจะหมดลงเมื่อไหร่ กี่ปีกันแน่ วิธีไหนเหมาะสมที่สุด ระหว่างการสัมปทานพลังงานกับการแบ่งปันผลผลิต และถ้าเกิดว่าเลือกใช้วิธีการแบ่งปันผลผลิต ต้องใช้เวลาในการร่างกฎหมายมารองรับนานแค่ไหน จะไม่ใช่วิธีการ ถามแล้วก็โต้กันไปโต้กันมา คือผลที่คาดหวังกับเวทีนี้พลตรีสรรเสริญบอกว่าจะต้องมองเห็นได้ว่าเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร และพื้นฐานของเวทีนี้อยู่ที่การเปิดใจรับฟังผู้อื่น เพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งแนวทางที่เหมาะสมที่สุดนั้นพลตรีสรรเสริญบอกว่ารัฐบาลจะเป็นผู้ตกลงใจ หลังจากรับฟังทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้ว ว่าทิศทางใดเหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่สุดค่ะ
ครับพูดถึงการจัดเวทีในการรับฟังความคิดเห็นถ้าชาวบ้านในพื้นที่เขาไม่เอาด้วย ก็จะมีปัญหาตามมานะครับ ต้องฟังเสียงของประชาชนรวมถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมี